สวัสดีครับ สมพร หนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ สโลแกนเก่าครับ เลี้ยง 3 เดือน กิน 3 นาทีนะครับเนาะ อัปเดตครับ อัปเดต คนเลี้ยงหนูก็ประมาณนั้นนะครับเนาะ มื้อนี้หมูอบโอ่ง ก็เบิดล็อตครับ เบิดล็อต หนูได้แค่ 2 เดือนเท่านั้นครับ มีอยู่สามสี่บ่อ ก็สิมาเว้าหลากหลายครับ ให้พี่น้องฟังว่าเป็นจั่งใด เป็นหยังคนคือเหงาๆ เงียบๆ กันช่วงนี้นะครับเนาะ หรือว่าหนูเขาบ่เลี้ยง หรือว่าเขาบ่ขายกันแล้วนะครับเนาะ <laughs> ในเบิ่งครับนี่ หนู 2 เดือนครับนี่ นี่ครับ ประมาณ 2 เดือนครับ 7 มื้อครับ ก็จริงๆ นี่ก็ ตอนนี้เลี้ยงหนูก็มันก็มีกินเฉพาะเป็นบางจุดบางพวกนะครับเนาะ หางคนเขาว่าบ่เคยกิน เขาก็ว่ามันคาวมันหยัง นี่ปัญหาหลักเลย เราต้องตี อันนี้ทาง สปป. ลาวก็โทรมาเบิ่งว่า เพิ่นไอ้เบิ่งในยูทูบนะครับว่าส่งนะบ่ครับจั่งซี้นะ ผมก็บ่ได้สิส่งปานนะครับ แต่ในตำบลผมก็ มันก็บ่พอครับ ผมเอาแค่ในตำบล เพราะผมมีอยู่ประมาณ 30 บ่อ บอกให้พี่น้องฟังเลย คนสิเลี้ยงก็ต้องฟ้าวเลี้ยงครับเนาะ บ่แม่นว่าสิรอให้มันจั่งใดคนก็กินแน่นอนครับ หนู พี่น้องคิดถึงอนาคตนะครับเนาะ อนาคตอีก 4-5 ปี หนูป่า หนูทุ่งนาบ่มีนะครับ ตอนนี้ก็พอมีอยู่ เขาบอกว่า กินแต่หนูไอ้นา หนูหยัง หนูป่า หนูฟาร์มบ่กินดอกครับ อันนั้น อนาคตมันก็จำเป็นต้องกิน เพราะว่าคนกินแล้วจั่งใดก็ ผมไปขายหนูอบหนูหยังมา สู่หม่องครับว่า บ่มีว่าแต่ โอ้ย หนูเจ้าคือมีกลิ่น คือคาวแท้ บ่มีไผว่าจักคนครับ หนูเจ้าคือมันนุ่ม หวาน หอม บ่มีกลิ่น นี่ครับ อันนี้เฮาก็ดีใจครับ ยิ้มครับ ยิ้มครับ เฮาต้องอบให้มันกรอบ กรอบนอกนุ่มในเขาว่านะครับ ข้างหนังมันสิกรอบเลย ข้างในมันสินุ่ม เนื้อมันสิหวานครับ กับข้าวก็ดี กับเหล้าก็แซ่บนะครับเนาะ ค่ะ ส่วนพี่น้องเลี้ยงครับ เลี้ยง ต้องฟ้าวเลี้ยงเลยตอนนี้ ตอนมีเวลานะครับนะ ปัญหาที่คนคือว่าที่เซาเลี้ยงก็หัวอาหารครับ ปัญหาหัวอาหาร ไอ้เรื่องอื่นผมตัดแล้ว เรื่องพวกที่ว่าออกลูกบ่ออกลูก ตัดปัญหาไปครับ ปัญหาหนักคือหัวอาหารครับ หัวอาหารแพง ก็อยู่กับการจัดการเฮาครับ ว่าสิเอาจั่งใด ว่าสิ เฮ็ดในลดต้นทุนแน่ เอาข้าวเปลือกบ่ เอาข้าวโพดบ่เอามันสำปะหลังบ่ครับเราต้องมี ในฟาร์มนะครับมินิฟาร์มนะครับเนาะ เราต้องจัดการให้มันได้ ว่าเฮาสิอยู่รอดหรือว่าสิพอ ส่ำนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็บ่อนะครับได้เบิ่งหลายๆบ่อครับเนาะเว้าไปเบิ่งไป อยู่พร้อมกันครับ หุ่นสูสีกันเลย นี่ครับมันต้องใส่ไฟซอยจังหน่อยครับเพราะแสงสว่างมันบ่พอ พี่น้องก็ฟ้าวเลี้ยงก็ฟ้าวเลี้ยงนะครับเด้อบ่แม่นว่า ก็เลี้ยงก็เลี้ยงต้องเลี้ยงอยู่ในกำลังมันสิสู้ไหวเด้บ่แม่นว่าเลี้ยงที่ว่า จนเฮา ไปบ่รอดนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวกำลังตั้งแป๊บหนึ่งครับเนาะ เดี๋ยวมันก็ต้องมีการตั้งซอยเพราะให้เบิ่งภาพสวยงามนะครับเนาะ เมื่อเราออกไปแล้วพี่น้องว่าภาพโอ้จังได๋น้อครับมือใหม่ครับบ่ได้ซื้อกล้องใหม่ นะครับเนาะ อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก2 เดือนกับ10 มื้อครับ ประมาณนี้สูสีกัน7 มื้อ8 มื้อ9 มื้อก็แล้วแต่ จริงๆนี่ก็ คือบอกให้พี่น้องฟังทีละบ่อนว่าก็คล้ายๆจมนะครับเนาะ <laughs> อธิบายคนเลี้ยงกับฟ้าวเลี้ยงครับในลีลาครับ คิดแล้วต้องทำครับแต่คิดเราบ่เฮ็ดหยังมันก็บ่มีประโยชน์ครับ คิดว่าสิเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงนะครับ คิดว่าสิเลี้ยงงัวก็เลี้ยงเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงครับคิดต้องเฮ็ดลองเบิ่งว่าถูกหรือผิด คิดให้สูงครับถึงไปบ่ถึงมันก็ไกลกว่าคนอื่นนะพี่น้องเนาะ ผมได้เบิ่งในคลิปนะครับคิดให้มันสูงเลย คิดฮอดไปดาวอังคารก็ได้คิดหมดแล้วแต่ว่า ถึงบ่ถึงก็จริงแต่ว่ามันก็ไปกับ มันก็ไกลกว่าคนอื่นนะครับเนาะ แล้วมันคิดแค่โอ้ มื้อนี้เอาแค่นี้เด้อพอได้ แล้วแรงแล้วง่ายบ่ว่าได้ครับ คิดให้มันสูงไว้ ยอดออกเผาแล้วคิดเลย ถ้าเฮาบ่ขึ้นถึงเฮาไปบ่ถึงก็ถึงเด็กเครื่องนึงหรือฮอดหน่วยมันบ่ถึงยอดก็อีกเรื่องนึงนะครับเนาะ คิดให้ไกลไปให้ถึง ถึงไม่ถึงมันก็ไกลกว่าคนอื่นนี่ จำไว้พี่น้อง คนเฮามันอย่าหวังพึ่ง คนอื่นฟังแล้วพี่น้องพี่น้องก็สร้างพึ่งของ มันสิดีเฮ็ดครับ สำคัญบ่เฮ็ดแล้วก็มาเว้าแม่นบ่ล่ะ โอ้ยเมื่อยบ่ไหวดอกครับต้องเฮ็ดก่อน จังสิฮู้ว่ามัน ไปได้บ่ นี่ครับผมกัด ขายไปเลยครับเรื่อยๆให้เบิ่งว่ามันมีหลายครับรุ่นนี้ครับ เบิ่งไปเลยครับเบิ่งไปเลย นี่ เก็บไปแล้วก็เบิ่งไปครับมัน ทนฟังกันนะครับ จ่มหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ครับเนี่ย อันนี้มีลูกครับ มีลูก นี่ อันนี้คนก็ถามมา เป็นหยังคือมีหยากไย่นะครับเนาะ ผมตอบไปเลยครับ เพราะว่าเฮาเวลาให้หัวอาหาร เฮาบ่ได้ทำความสะอาดซุมื้อเนาะครับเนาะ อาทิรอบบ่อรอบหยังนี่ นี่ มันเป็นหยังคือมีหยากไย่ สังเกต บ่ต้องว่ามันสกปรกครับ เพราะว่าการเปิดให้หัวอาหารให้หยังนี่ เฮาเปิดแค่แล้วก็ให้หัวอาหารครับ เฮาบ่ได้ทำความสะอาดซุมื้อเด้อ บ่แม่นสกปรกครับ มันมีปกติครับ หยากไย่แมงมุม นี่ อันนี้ก็ประมาณสัก 10 กว่ามื้อครับ ก็น่าสิออกข้างนอกต่อ เดี๋ยวก็สิขยับไปเบิ่งเลยครับ ให้พี่น้องมาศึกษา คิดให้ดี คันคิดบ่ดี แต่มันพลาดมา หรือว่าเฮาเฒ่ามา บ่มีแนวเฮ็ดครับ หรือว่าอันนี้เฮาเปรียบเทียบครับ ไอ้หาลางกันนี่ผมก็ได้ฮู้หลายครับว่า ข้าราชการครับ ข้าราชการปลดเกษียณมา ไม่มีงานทำครับ เพราะทำอะไรไม่เป็น นี่ พี่น้องคิดเบิ่งให้ดีนะ บ่เคยเฮ็ดนา บ่เคยเฮ็ดสวน บ่เฮ็ดหยังเลย พออายุ 60 มา ปลดเกษียณปั๊บ มานั่งอยู่บ้าน ซึมเศร้าก็หลายครับ ถ้าตอนนี้มันก็เริ่มพัฒนา เริ่มเฮ็ดไอ้แปลงอัน แม่นก็เอิ้นแปลงอัน ทุ่งนานะครับ ทุ่งนานะ ผมก็เอิ้นบ่ถืกนะครับเนาะ เป็นเกษตรพอเพียง เป็นหยังก็ว่ากันไป เฮาต้องคิดก่อนเฮาปลดเกษียณครับ เฮาก็ต้องมี คนเฮาบ่ว่าเฮ็ดทุกอาชีพครับ มันต้องมีปลดเกษียณ ขับรถ ข้าราชการ เฮ็ดไร่ เฮ็ดนา หรือว่าเฮ็ดหยังครับ ต้องมีปลด เพราะว่ามันบ่ไหว แต่ว่าเกษตรเนี่ยก็มันก็สิปลดช้าแหน่นะครับ มันก็สิจนไหวพุ้นล่ะเกษตรเฮา พวกเฮ็ดไร่นาเฮ็ดสวนนี่มันปลดช้า จนบ่ไหวก็จั่งปลด แต่ว่าพวกโรงงาน บริษัท ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร อิหยังก็แม่น ถึงเวลาต้องปลดครับ ต้องมาอยู่บ้าน 60 60 นี่บ่แม่นคนเฮาสิตายเลยเด้อครับพี่น้อง หากคนอยู่ 20 ปี ถ้าคุณบ่คิดหยังไว้ก่อนที่ว่าปลดเกษียณน่ะ คือโรงงานครับ 60 กว่านี่เขาก็เริ่มบ่ได้ให้คนเฮ็ดงานแล้วครับเนาะ ก็คือว่าขอร้องให้ออกครับเนาะ แม่นบ่ มันต้องมีครับ มี คือเลี้ยงหนูจั่งซี้ มันบ่ได้ยากนะครับพี่น้อง มันก็นี่ ให้หัวอาหาร บ่ได้ว่าสิเรื่องน้ำ เรื่อง บ่ได้ตากแดดก็ได้ครับแต่ว่าเราก็ต้องมีหัวอาหารเลี้ยงมาแน่ แล้วก็ตกเย็นก็มีการตลาดเราต้องเฮ็ดไว้ก่อนที่ว่าเรา ปลดเกษียณ โรงงานบริษัทนะครับเนาะเพื่อเรามาอยู่บ้าน บางคนก็โอ้ยเดี๋ยว ปลดเกษียณจังเฮ็ดก็ได้ครับมันบ่ทันเขา เขาบ่รู้จักเรา ความไว้เนื้อเชื่อใจมันก็ต่างกันครับเนาะ โอ้ย ข้อยบ่กินดอกข้อยบ่เห็นเจ้าเลยนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เว้า ปนๆกันครับเพื่อให้พี่น้องเฮา ฮึกสู้บ่แม่นว่าสิโอ้เมื่อย บ่ไหวเนาะบ่ไหวนะครับต้องสู้ครับ เกษตรกรคนเลี้ยงหนูเลี้ยงหยังก็ครับต้องสู้ครับต้องสู้ ถ้าบ่สู้คือแพ้ไปครับ 80% คิดแค่ไง อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับเนาะประมาณ ได้ประมาณสัก 7-8 มื้อ มีใหญ่ๆครับมีใหญ่ๆเพราะว่าเฮาบ่ได้ทำความสะอาดเสมอครับใหญ่ๆพี่น้องนี่ พี่น้องบ่ต้องย้านนะครับว่ามันบ่ออกลูกครับ เดี๋ยวมันออกหลายก็สิว่าโอ้เนาะสิว่าละ นี่ครับ หนูผมกัดสุดโตครับ กัดมือ <laughs> เพราะว่าหนูเลี้ยงหนูไม่กัดครับ มันใหญ่มันคุ้นเคยหลายนะครับน้องพี่น้อง นี่อันนี้ชุดหนึ่งก็ 7-8 มือครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเลยครับนี่สุดนี่มัน เขาก็แยกพ่อแม่นะครับเนาะ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวให้เบิ่งแบบว่าบ่ได้มีลูกเต้านะครับเนาะ นี่ครับ นี่บ่มีลูกเต้ามีหยังเลยครับนี่ให้เบิ่งความสวยงามครับความสะอาดพร้อมนะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิ เลี้ยงแล้วก็บ่เบิ่งความสะอาดเบิ่งหยังนะครับนี่ บ่อผมประมาณนี้ครับ อันนี้คือ พร้อมมีลูกครับประมาณนี้ คือว่าย้ายออกมาแล้วมีสุดหนึ่งครับตัวนี้มันเลยสุดหนึ่งแล้ว มันน่าอยู่ 8-9 เดือนนี่ ความสะอาดสำคัญครับความสะอาดเนี่ยผมบอกตามมัน แล้วไปแล้วความสะอาดในบ่อ การถ่ายเท ก็เน้นทุกคลิปครับว่าต้องดูแล หน้าฝนกับ มันต้องระวังเรื่องเป็นหวัด แล้วก็เรื่อง เป็นหวัดครับปอดบวมตายเลย ถ้าหน้าร้อนใช่ไหมครับ หน้าร้อนเว้าแค่ระบายเขาเปิดนี่ ซุมื้อมันก็บ่มีปัญหานี่ครับ ตัวนี้2 ต่อ 1ครับ ตัวนี้มี1 ต่อ 1ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง1 ต่อ 1ก็มี นี่ ความสะอาดต้องมีครับต้องเป็นประมาณ 100% นะครับความสะอาด คนเฮากินดีอยู่ดีครับ หรือว่ามีความสุขมันก็ มีลูกมีเต้า <laughs> ได้กินแน่อดแน่ก็แม่นครับนี่ อันนี้ผมหนูแม่สาวมาใส่กับหนูเฒ่าครับหนูเฒ่าประมาณสัก ปี 2 เดือนครับ นี่ มันต้องทดลองไปสุดหลายอย่างครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ผมลองเบิ่งว่า 1 ต่อ 1 ครับ 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 เนี่ยเป็นหนูตัวแม่ 6 เดือนครับ มันออกลูกมาแล้วชุดหนึ่ง ตัวผู้นี่ปี 2 เดือน นี่ครับ ลองผสมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ถ้าคนบ่อหลายมันก็ดีครับ ถ้าท่านบ่อน้อยผมก็บ่แนะนำครับ 1 ต่อ 1 ให้เป็น 2 ต่อ 1 ดีกว่า ส่วนมากผมนี่ 2 ต่อ 1 ครับ 1 ต่อ 1 บ่มี เพราะผมก็บ่มักปานใดครับเนาะ มันตัวนี้ออกตัวนี้บ่ออกนะครับเนาะ ให้เบิ่งหลายๆ บ่ครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็หลายเติบนะครับเนาะ คลิปเว้าไปหัวไปคิดหลายไปครับ พี่น้องก็มักกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ